ท่านผู้ชมครับ นี่บ่อตกกุ้งมานาเฮาครับ หลายๆท่านที่มาตกกุ้งอาจจะบ่เคยเห็น พื้นที่บ่อกุ้ง จริงๆแล้วมันลึกขนาดใดนี่ครับ นี่บ่อนี่ขอบบ่อ มันก็มี มีไหล อยู่ขอบบ่อแล้วก็ลึกลงไปอีก เมตรหนึ่งครับ เมตรกว่า นี่ครับ สถานที่ จังซี่แหละครับ ถ้าหากว่านั่งลงนิดนึง นี่นั่งลงอยู่กับระดับเดียวกับ ตัวนี้คือระดับเดียวกับ ขอบบ่อครับนี่ขอบบ่อถนน นี่ครับ ก็ลึกแค่นี้ บ่ลึกหลายครับ ขณะนี้เรากำลังสิเอาน้ำลง หลังจากที่เรา เก็บกุ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำจัด สัตว์อื่น นะครับ กำจัดออกหมดล่ะ บ่ว่าสิเป็นปลากุ้งฝอย ปลาซิว ออกหมดครับ ตอนนี้กำลังสิ เอาน้ำเข้าครับ น้ำเข้า ครับตอนนี้กำลังสิได้โอกาสเปลี่ยน ซ่อมใบพัด ใบพัดที่มันเหลืออยู่นี่ ใบพัดหนึ่งก็ เอาออกไปแล้วครับเอาไปออกไปแล้วที่ไปใส่ บ่อเลี้ยงกุ้งครับ มีอยู่จากใบพัดสอง สามสี่ห้า อยู่นี่มีหาใบพัดครับ
เรียบร้อย
อย่าลืมเสียบ หลักให้มัน ตรงๆเดี๋ยวพอ
แต่ว่า
พอน้ำมานี่ตัวนี้ก็สิลอยขึ้นเรือของมันสิลอยขึ้น
น็อตบ่มีที่บัด โอ้เป็นบ่เดี๋ยวน็อต ข้างไว้
อ่าเดี๋ยวหาน็อตมาใส่ เพื่อที่จะใส่เอาที่ถอดออกที่ใส่อีกบ่ บ่อเลี้ยงกุ้งอยู่ด้านนั้นครับ อ่าตัวนี้ก็สิย้าย ที่พักกุ้งย้ายไปหันนิดนึง ครับน้ำกำลังเข้าครับ นี่แหละครับที่เห็น ชัดๆเลย นี่ก็บ่ลึกบ่ลึกครับ ตัวนี้สามารถเดินได้ เขาใส่ขาวๆเนี่ยเห็นขาวๆเพราะว่าเขาใส่ สารโดโลไมต์ครับ โอเคนะครับเนาะ เห็นน้ำกันแล้ว ก็ รู้ว่ามัน เป็นยังไงก้นบ่อ เพราะว่าตัวกุ้งสีมอง หลับตาก็เห็นเลย จากภาพนี้แหละครับ เห็นเลย ผู้ที่มาตกกุ้ง นี่ครับเบิ้งคักๆชัดๆก็ถือว่าเขานั่งอยู่นี่เนาะ นี่ครับ อ่ากสิลงกุ้ง เร็วๆนี่ครับหลังจากน้ำเต็มแล้ว ส่วนส่วนบ่อเลี้ยง ลงมือนี่ครับมือนี่วันที่ สิบเจ็ดครับ ลงกุ้งตัวละบาทเรียบร้อยแล้วแปดพันตัวครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮานะครับอย่าลืมกดติดตามช่องมานาเฮาช่องของพ่อซับไข่แก้วนะครับเด้อ แล้วก็ติดตามไปด้วยกันที่ได้หูความเคลื่อนไหว ใน การ กิจการต่างๆ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงกุ้งตกกุ้งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม